สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ครั้งที่ ห้าสิบสาม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสาม ข้าพเจ้านาย Wanchana P431 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุทโธ คุเนหิ ธรมาโนทานิ ปารมีหิ จัตถิสติ ยาวะชีวัง อาหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ภูเชมิ รัตนตยะ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทิเประเจ จคาเมตรุวนะคะเหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละถาลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตคุณโยคะวัสสปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิ ตะเถวะยะธาติทันเทเอกังวินาตะ ทิตะเรสมะสัมภะเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุทัสสถัง วิญญูหิ ปันทิตะชะเนหิวิชัญญะรูปัง โลกัมหิเคหิจิกทัญชุปะระพะนียังเกสัน จิสุทธุวิธิตังคุณ กายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิ กานะ มะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุป นิสยถังสัมมา กิเลสมะ ละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรนังคา คามะนิยะ เมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุสมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนะจิตตาตัฏฐานุปาริยะ ริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะสุขะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสสะ ยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุป สาทกาโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวิ นายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังมิญญาณิโคธัมมะ ทะรัสสะทาเรสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ สัทธัม มะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโคจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะ ศีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะ รัตนเต ยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสะปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอาหันเตหิ ทัสสหิจาโรกะธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสิ อายังโขภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอารันเตหิ ทัสสหิจาโรกะธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะ สังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาเรตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทตวาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวานทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยัง เอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ ตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกาโรถภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสียวะสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลาวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเก สหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตพิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมักกปิลาวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคเอโคเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตาสาสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคเอโคโสปคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมะทิสังทัตตารัตโททักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลมานาอัตังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามเสโทจักินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจมาตาริจิตตเสโนจะคันทพลนรุราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสาราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพะลัสสะตระอาคูปายาคาสายาติภิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติวนัง เยนะคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาภคิภคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌตา มัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนหหิวาจหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณมกังสุพุทธังชิตาวชิรา หัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสุวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุรา ธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสาตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาปริเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสักโคภาคปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนรุณาสหธรรมจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตวา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะขยหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารกชามิสกาจะยัสสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากตกาจะยัสสสิโนสัมพิตกาลามะ ลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนเนมันนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สัทธิสาสห ปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมนาสวังทักเขโม คะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสสิโส ทะเศรษฐอิสระอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจิตังอิติตัถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาม ตะละมาหัจจะสรังกตวานเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคีตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาธิตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ